สวัสดีครับพบกับผมหมอหยดในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการติดตามแล้วก็กำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมานะครับขอย้ำนะครับว่านี่เป็นการพยากรณ์จากการเปิดไพ่เท่านั้นนะครับดวงจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับของผู้ใดเลยก็ได้นะครับเพราะเป็นดวงกว้างๆเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเป็นกำลังใจเป็นแนวทางเป็นพลังให้กับท่านนะครับเพื่อความสุขสดใสนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้น ได้มีพลังกายพลังใจที่สดชื่นแจ่มใสนะครับมีพลังงานดีๆบวกๆในทุกๆเช้าของทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จความเติบโตความรุ่งเรืองความสุขกายสบายใจต่อไปนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนา ราศีมีนนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้นะครับขอไพ่ดีๆออกมาบอกตอบโจทย์ได้กับชาวลัคนาราศีมีนด้วยเถิด The Hangman นะครับในเรื่องของการต้องใช้ความอดทนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะต้องทนกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีเข้ามานะครับแต่การทนนี้ไม่ใช่ว่าเป็นทนอย่างทุกข์ทรมานนะครับแต่เป็นการรอโอกาสมากกว่านะครับรอในสิ่งที่ดีๆที่จะมีเข้ามารอเพื่อความสำเร็จนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่าง การงานที่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในเรื่องของการที่จะทำให้เกิดความสำเร็จซึ่งไม่ใช่ว่าทำเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่แค่กี่วันแล้วก็จะเกิดความสำเร็จนะครับแต่การที่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะพยายามสร้างพยายามทำให้เกิดความสำเร็จนะครับแต่ช่วงที่ดำเนินการไปนั้นก็จะทำให้ท่านได้คิดได้พิจารณาหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้ท่านนั้นมองเห็นถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในกับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับแม้ว่าจะต้องใช้ในเรื่องของการ อดทนรอก็ตามนะครับแต่ก็จะรอเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ไม่ใช่รอแล้วก็ไร้ความหวังนะครับรอแต่ก็มีแสงสว่างที่ รออยู่ข้างหน้าให้เกิดขึ้นนะครับ อัศวินถือดาบ Knight of Swords นะครับช่วงนี้ก็จะ ไฟแรงสักนิดหนึ่งนะครับที่ในการมุ่งมั่นที่จะทำที่จะดำเนินการนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของใจร้อนนะครับแม้ว่า จะไฟแรงก็ตามนะครับแต่ก็ต้องรอบคอบด้วยนะครับบางทีเราก็เร่งอยากให้อะไรนั้นอยากเกิดความสำเร็จขึ้นแบบฉับพลันทันด่วนแบบให้ทันใจตามที่ต้องการนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ถ้าเป็นผู้เข้ามาเริ่มต้นการทำงานใหม่ๆดำเนินธุรกิจใหม่ๆก็เรียกว่าเป็นช่วงที่แรงปรารถนา สูงนะครับในการที่จะลุยกับหน้าที่การงานธุรกิจนั้นนะครับเพื่อให้พุ่งไปข้างหน้า อย่างโดดเด่นนะครับก็เป็นช่วงที่มีความกระตือรือร้นเอาใจใส่นะครับและก็ทิศทางของการงานก็จะมีเข้ามากมายเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ Eight of Wands แปดไม้เท้านะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะมีเข้ามานะครับที่เส้นทางทางการงานที่จะสร้างค่าเม็ดเงินให้เกิดขึ้นนะครับโอกาสดีๆคนที่จบมาใหม่ๆหรือว่าคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็เป็นโอกาสที่จะได้มีงานทำนะครับหรือความหมายหนึ่งบางคนที่ ที่ตกงานอยู่ว่างงานอยู่แล้วก็มีการรอคอยมาพอสมควรนะครับที่ผ่านมากว่าจะได้มีโอกาสในเรื่องของการทำงานสร้างรายได้นะครับก็เป็นช่วงดีๆที่พุ่งเข้ามาหาท่านตอนนี้เป็นช่วงวันเวลาที่งานเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับบางทีท่านอาจจะตั้งหลักไม่ทันก็ได้นะครับที่ทำให้ท่านต้องรับมือ กับการงานที่จะมีเข้ามานะครับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น แบบฉับพลันเร่งด่วนนะครับบางคนก็อยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บมีงานเข้ามาโดยที่ท่านไม่คาดคิดก็ได้นะครับอยู่ๆก็มีการเรียกตัวบางทีท่านคิดว่าไร้ความหวังแล้วก็อาจจะได้รับการเรียกตัวก็ไปทำงานนะครับก็มีโอกาสดีๆนะครับเจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะครับบางทีก็ธุรกิจเมื่อก่อนก็เป็นแค่เล็กๆแคบๆหรือแค่ในระดับประเทศแต่ต่อไปก็อาจจะขยับขยายโตขึ้นนะครับธุรกิจมีการติดต่อกับชาวต่างชาติก็มานะครับ ก็ทำให้ การงานของท่านธุรกิจของท่านนั้นโกไป ในระดับอินเตอร์นะครับคนที่รู้จักของชาวต่างชาติต่อไปก็สร้างค่าเม็ดเงินให้เกิดขึ้นนะครับทั้งค่าเงินในประเทศและเงินต่างประเทศที่จะดึงดูดเข้ามาให้กับท่านได้รับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เรียกว่าธุรกิจเติบโตนะครับงานหลักประจำก็มั่นคงอยู่แล้วและก็ความรุ่งเรืองก็จริงงานใหม่ก็เข้ามานะครับใบใบนี้พยายามจะออกมา The Magician นะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาด้วยนะครับกับโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะดำเนินการด้วยความคิดด้วยความฉลาดด้วยความสามารถของท่านที่จะดำเนินการให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นช่วงวันเวลาดีๆที่เข้ามานะครับก็ ทำได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าธุรกิจการงานนั้นจะมีประสบการณ์หรือไม่ก็ตาม นะครับหรือที่มีประสบการณ์อยู่แล้วก็ยิ่ง โดดเด่นมากไปยิ่งกว่าเดิมนะครับ ก็ทำให้เติบโตนะครับ The Eye Please State นะครับการรู้บางทีเซนส์สัมผัสที่ท่านรู้ช่วงนี้ว่าควรจะดำเนินการในการที่จะลงทุนหรือดำเนินธุรกิจอะไรนะครับก็ อาจจะเป็นช่วงที่ท่านสามารถสัมผัสรู้ได้ว่าถึงเวลาเหมาะสมแล้วที่หรือความหมายอีกอย่างหนึ่งก็กับการที่ท่านรอโอกาสรอจังหวะในการที่จะทำธุรกิจที่จะลงทุนนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มารู้แล้วเซนส์สัมผัสบ่งบอกท่านว่าตอนนี้เป็นเวลาแล้วที่ท่านจะเริ่มลงมือทำนะครับในการที่จะเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆที่รอโอกาสอยู่มาพอสมควรนะครับตอนนี้ท่านท่านสามารถสัมผัสอย่างรู้ได้แล้วว่าสมควรแล้วนะครับที่จะต้องลุยงานแล้วนะครับเป็นโอกาสที่จะ ปลุกไฟในตัวออกมาขึ้นลุยงานในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับเพื่อไปสู่ความเติบโตต่อไปนะครับ แล้วก็ หนึ่งดาบนะครับ Eight of Swords นะครับก็หมายถึงท่านคุย กับปัญหาต่างๆแหวกเส้นทางของอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านมีโอกาสได้รับชัยชนะที่จะเติบโต ต่อไปนะครับที่เคลียร์ปัญหาทุกอย่างลงแล้วนะครับและก็ลุยงานเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่มี ที่ท่านคิดท่านหวังเอาไว้นะครับก็จะทำให้เติบโตต่อไปได้ด้วยดีนะครับ บางทีก็จะมีปัญหาบ้างในช่วงแรกๆของการดำเนินธุรกิจนะครับซึ่งบางทีเราก็ยังไม่ได้เคยลงทุนไม่เคยทำมาก่อนนะครับแต่เริ่มต้นใหม่ๆก็เรียกว่ามีปัญหาเข้ามาเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับเรานะครับให้เรารู้จักในเรื่องของการแก้ปัญหาในเริ่มต้นเพื่อในอนาคตต่อไปก็คือ เป็นสิ่งที่เรารอบรู้แล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคปัญหาต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็ Three of Pentacles สามเหรียญนะครับธุรกิจการค้าก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับได้แรงสนับสนุนจากลูกค้าจากผู้มาใช้บริการต่างๆนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับมีการคุยปรึกษาหรือวางแนวทางในการที่จะพัฒนาธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับผู้ที่เป็นอาชีพเซลแมนต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนก็มีการเดินไปเสนอสินค้าให้กับ ผู้คนมากมายนะครับซึ่งบางทีก็ต้องออกตระเวนนอกพื้นที่นะครับไปพบปะกันซึ่งซึ่งหน้าต้องไปคุยบรรยายกันให้เกิดออเดอร์ขึ้นมานะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องแบบนั้นแล้วนะครับก็มักจะใช้ในระบบออนไลน์นะครับไม่จำเป็นต้องออกไปคุย กันพบในต่างถิ่นต่างที่ต้องเหนื่อยนะครับแต่ปัจจุบันนี้การใช้ระบบ ออนไลน์ที่ดีนะครับมีการคุยปรึกษาเสนอสินค้าเสนออะไร นะครับสินค้าทางออนไลน์ขายกันง่ายๆที่มีออเดอร์เข้ามาสั่งเข้ามาง่ายๆนะครับสามารถ present กับสินค้ารีวิวสินค้าของตัวเองได้ง่ายๆก็ทำให้ลูกค้านั้นรู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ธุรกิจการงานของท่านในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เติบโตนะครับบางคนก็จะเพิ่งเข้ามาเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับที่จะมีการหาแนวทางหาความรู้ความเข้าใจจากหลายๆฝ่ายเข้ามาก็ทำให้รับความรู้ความเข้าใจไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไปสู่ความเติบโตต่อไปนะครับอะไรที่เป็นปัญหาก็จะยุติลงสิ้นสุดลงนะครับบางคนที่ การว่างงานก็ยุติลงนะครับสิ้นสุดลงกับการว่างงานเสียทีนะครับต่อไปนี้ก็มีงานทำมีธุรกิจที่จะสร้างค่าเม็ดเงินให้เกิดขึ้นนะครับ และก็ห้าดาบนะครับ Five of Swords สงครามที่เป็นปัญหาที่ผ่านๆมาได้ยุติลงแล้วนะครับต่อไปนี้ก็มีแต่การเดินหน้า ไปสู่การฟื้นฟูก็เหมือนสงครามที่ยุติลงต่อไปนี้ก็คือการ สร้างสิ่งที่ดีๆงามๆให้เกิดขึ้นเท่านั้นเองนะครับ เป็นการลุยต่อนะครับ The Star นะครับนี่ก็คือการฟื้นฟูให้เด่นดังนะครับอะไรที่เคยเป็นปัญหาเคย มีปัญหาเคยเหมือนกับอยู่ในช่วงสงครามสภาวะของการแข่งขันสภาวะของการต่อสู้นะครับที่ผ่านมาแล้วบางทีก็ทำให้ท่านชาวลัคนาราศีมีนนั้นต้อง พบกับการพ่ายแพ้ก็ว่าได้นะครับก็คล้ายๆกับชาวราศีมีนที่ออกมาลักษณะเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับที่พบกับคู่ต่อสู้คู่แข่งขันและทำให้ท่านนั้นได้รับบาดเจ็บนะครับในที่ผ่านๆมา ก็คล้ายๆราศีมีนนะครับ แต่ว่าต่อไปนี้ก็มันจะสิ้นสุดแล้วนะครับการ ที่ผ่านมาที่พ่ายแพ้การสงครามต่อสู้นั้นจะยุติลงแล้วนะครับก็กลับมาฟื้นก็คล้ายๆราศีมีนเหมือนกันนะครับที่มาฟื้นฟูกับ สินค้าหรือว่างานของท่านธุรกิจของท่านนะครับหรือใครที่ทำงานในเรื่องของด้าน ที่พบกับผู้คนมากมายหรือด้านการแสดงอะไรต่างๆหรือที่เกี่ยวข้องกับบุคคลจำนวนมากนะครับถ้า ที่ผ่านมาเคยซบเซานะครับหรือว่าความเด่นดัง drop ลงไปนะครับก็จะกลับมาฟื้นฟูคืนชีพขึ้นมาใหม่นะครับสู่ความเด่นดัง เปล่งประกายเจิดจ้าต่อไปนะครับในเชิงธุรกิจก็จะได้รับการสนับสนุนจาก ผู้ใช้บริการจากลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ท่านเติบโตต่อไปนะครับทิศทางทางการ งานที่จะสร้างเงินเข้ามาอย่างมั่งมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับ หรือใครที่ ทำงานด้านเกี่ยวกับการใช้วาจาใช้คำพูดนะครับ บางทีที่ผ่านๆมานั้นก็อาจจะทำให้ท่านนั้นไม่ค่อยได้รับการว่าจ้างก็ได้นะครับ ที่บางทีสภาวะของ เรียกว่าสภาวะทางโควิดนะครับ ที่มาเกี่ยวข้องทำให้ช่วงสถานการณ์นั้นก็ไม่ได้รับการใช้บริการ นะครับ ก็ทำให้ว่างงานลงไปนะครับ บางคนก็กลัวโรคโควิดจะติดต่อก็ไม่ได้รับการว่าจ้างให้ไป เกี่ยวกับหน้าที่ของท่านไม่ว่าจะเป็นนักวิทยากรหรือว่าอะไรก็ตามที่การงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดวาจานะครับ หรือการเป็นนักร้องหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้เสียงต้องใช้ คำพูดวาจานะครับ ก็อาจจะมีการละเว้นว่างเว้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนะครับ ก็ทำให้งานของท่านนั้น drop ลงไป แต่ต่อไปนี้ก็จะมีการสิ้นสุดสถานการณ์นั้นลงนะครับ แล้วก็จะกลับมาโดดเด่นเด่นดังฟื้นเกินสู่เหมือนที่เคยโดดเด่นดังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดีต่อไปนะครับ ทางการงานของท่านที่จะ สร้างความสำเร็จแล้วก็สร้างค่าเม็ดเงินเข้ามามากมายนะครับ ทั้งเงินในประเทศและเงินต่างประเทศที่จะหลั่งไหลเข้ามานะครับทิศทางทางการเงินที่ท่านทำงานแล้วก็ได้รับเป็นผู้หาเงินเก่งนะครับ ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็เป็นผู้ที่ยัง หาเงินเก่งสร้างรายได้ก็มามากมายนะครับ แล้วก็บางคนก็จะมีเงินทิศทางที่เข้ามา จากการอุปถัมภ์ของด้วยการที่ท่านมีเสน่ห์ไม่ว่าจะเพศใดก็ตามนะครับ ก็สามารถมีเสน่ห์ได้นะครับ ที่จะดึงดูดให้มีใครก็มาดูแลอุปถัมภ์ที่จะส่งเสริมในเรื่องการเงินให้ท่านได้รับเข้ามานะครับ ก็เป็นช่วงดีๆนะครับ แต่ในเรื่องของรายจ่ายก็มีเช่นกันนะครับ ที่อาจจะมีรายจ่ายพุ่งตัว แต่อย่างไรก็ตามการใช้จ่ายของท่านในช่วงนี้ก็จะเป็นในระบบระเบียบที่ดีนะครับ แม้ว่าท่านจะมีรายจ่ายที่พุ่งตัวอยู่นะครับ ที่จะต้องใช้ต้องจ่ายนะครับ และก็บางทีก็ในเรื่องของการ ใช้เกี่ยวกับการตกแต่งสรีระของท่านเครื่องประดับประดาที่อาจจะทำให้ใช้จ่ายออกไปเยอะนะครับ แต่ก็ท่านก็จะเป็นผู้ที่ มีการวางระบบระเบียบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่ดีเช่นกันนะครับ ก็มาช่วยทำให้ท่านนั้น เรียกว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็อะไรที่จะใช้จะจ่ายถ้าเกิดฟุ่มเฟือยมากนะครับแล้วก็ช่วงนี้ท่านก็จะมีความอดอั้นกลั้นใจรู้จักยับยั้งชั่งใจเอาไว้นะครับ รอ ให้ โอกาสสถานการณ์เงินที่มันดีมั่งคั่งเฟื่องฟูก่อน แล้วก็กลับมาเฟื่องฟูกันใหม่อีกครั้ง แต่ช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการวางระบบระเบียบที่ดีเพื่อให้ทิศทางทางการเงินนั้นมีมากยิ่งขึ้น เกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ อะไรอยากได้ก็อาจจะอดทนไว้ก่อนนะครับ ที่ถ้ามันสิ้นเปลืองก็ยังไม่ใช้ไม่จ่ายในช่วงนี้นะครับ เอาไว้ใช้ไว้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ที่ <coughs> ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ชาว ลัคนาราศีมีนนะครับที่บางทีการจ่ายเงินสูญเสียเงินออกไปที่ท่านไม่พึงประสงค์ก็อาจจะมีเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็ต้องเมื่อรู้ไว้แล้วก็ป้องกันไว้ดีกว่านะครับคิดอยู่เสมอนะครับว่าก่อนที่จะนำเงินออกจากกระเป๋าท่านจากบัญชีของท่านจ่ายผ่านหลุดมือของท่านออกไปนั้นตั้งท่านต้องคิดรอบคอบนะครับว่าเมื่อผ่านหลุดมือออกไปแล้วมันจะสร้างผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับท่านหรือไม่นะครับมากน้อยเพียงใดนะครับ หรือถ้าหลุดลอยไปแล้วไม่มีโอกาสกลับคืนมาอันนี้ต้องคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนที่จะให้ออกไปจากมือเรานะครับแต่ตราบใดที่ยังคำอยู่ในมือเรายังอยู่ในบัญชีเราอยู่ในกระเป๋าเราก็ไม่มีใครมาเอาไปได้นะครับเพราะฉะนั้นใจเราสำคัญนะครับต้องคิด นะครับอย่างน้อยๆท่านก็มีความรู้ความฉลาดปราดเปรื่องอยู่แล้วนะครับในการคิดไตร่ตรองนะครับสา สามารถที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ได้ว่าอะไรสมควรไม่สมควรนะครับอะไรที่ปลอดภัยอะไรไม่ปลอดภัยท่านสามารถอย่างรู้ด้วยฟ้าดินนะครับแล้วก็ด้วยเซนส์สัมผัสของท่านนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ที่ที่ท่านสามารถอย่างรู้อะไร ดีอะไรอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับก็ทำให้ท่าน ระมัดระวังปลอดภัยได้ยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นช่วงโอกาสที่ดีนะครับส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับคนที่ โสดอยู่นะครับบางทีก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวได้นะครับที่เกิดจากการทำงานนะครับการเดินทางบ่อยๆของท่านที่อาจจะทำให้พบปะผู้คนนะครับโดยท่านนั้น ช่วงนี้ก็จะมีเสน่ห์ขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับที่ทำให้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาและก็มีโอกาสที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นได้ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆแต่บางคน ก็ยังมีความเจ็บปวดอยู่กับความผิดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ใฝ่หาในเรื่องของรักความสัมพันธ์นะครับก็ขอใช้เวลาเยียวยาให้สภาพจิตใจและร่างกายนั้นฟื้นคืนสู่สภาพปกติก่อนนะครับก่อนที่จะ หารักใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็ยังขอพักรักษาตัวรักษาใจไว้ก่อนนะครับบางท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับที่บางทีอาจจะไปเป็นตัวสำรองของใครเข้าในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดความรักใครชอบใครขึ้นมาก็เช็คกันดูดีๆนิดหนึ่งนะครับว่าก็มีเจ้าของแล้วหรือยังนะครับก็หัวใจว่างหรือไม่นะครับถ้าก็หัวใจไม่ว่างก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าก็ว่างก็ไม่เป็นไรครับก็มอบจิตใจรัก นะครับ ได้เริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ได้นะครับถ้าว่า เขา มีหัวใจว่างที่จะรับเราเข้าไปเป็นหนึ่งนะครับ ส่วน คนที่มีคู่รักสัมพันธ์แล้วนะครับในช่วงเวลากล่าวนี้นะครับก็มีจากการ คุยกัน ในเรื่องของความมีอนาคตที่จะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับชีวิตนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับบางคู่ก็มีการไปท่องเที่ยวด้วยกันให้เกิดความรักความสัมพันธ์หาโอกาสสร้างกิจกรรมอะไรดีๆเริ่มต้นกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความลึกซึ้งกันมากยิ่งขึ้นผูกพันกันมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีบางคนก็ไปท่องเที่ยวต่างๆประเทศได้ด้วยนะครับส่วนคนที่เคยมีปัญหากันที่ผ่านๆมาในคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับที่อาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันและทำให้รู้สึกเจ็บปวดกันมาตลอดนะครับก็บางวันก็ทะเลาะบางวันก็ดีบางวันก็ดีบางวันก็ทะเลาะนะครับก็จะมีการ ปรับคุยกันนะครับรู้จักใช้วาจาในการเจรจาคุยกันเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นแปลเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะครับถ้าที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์นั้นมันดูมืดมนนะครับก็จะทำให้ ปรับสถานการณ์ให้เป็นความรักที่มีความสว่างสดใสนะครับก็มีความรู้สึกที่ดีๆต่อ กันต่อไปก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดความสุขนะครับบางทีก็หลังจากอดทนมาพอสมควรนะครับกับที่ผ่านมากับความรักความสัมพันธ์ที่บางทีสร้างความอึดอัดให้เกิดขึ้นนะครับก็จะมีการคุยกันปรึกษาหรือกัน ปรับความเข้าใจกันนะครับด้วยความเข้าใจที่ดีนะครับรู้จักใช้วาจาคุยกันก็ทำให้ความรักแปลเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับ ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้นะครับก็มีถ้าเป็นราศีเด่นๆก็เป็นราศีกุมนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับนอกนั้นก็ เป็นธาตุลมเป็นเสียส่วนมากนะครับธาตุลมแล้วก็ รองมาก็เป็นธาตุไฟนะครับแล้วก็ก็เป็นได้ทุกธาตุนะครับก็ความ เป็น The Magician ใบเดียวก็บ่งบอกได้ครบทั้งสี่ธาตุนะครับที่อาจจะมีเข้ามาสร้างความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นธาตุใดราศีใด เกิดปีใดเดือนใดนะครับก็ไม่ใช่สำคัญในเรื่องของการที่จะพบกันในช่วงแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกตาต้องใจความพึงพอใจซึ่งจะมีให้กันเท่านั้นนะครับในการที่จะเริ่มต้นสานความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนเรื่องวันเดือนปีเกิดนั้นก็เป็นสิ่งที่ตามมาทีหลังนะครับก็ขอให้ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ